สวัสดีครับ โอ้คุณผู้ชมครับ โอ้ยมาอีกแล้ว เอเลียตะลุยแดนมหัศจรรย์ โอ้แม่ง ไอ้เนื้อเรื่องนี้ก็เยอะจริง ไฮทุกคนอยู่กันพร้อมหน้าเลยเหรอ ดูเหมือนวันนี้จะเป็นวันที่สนุกสนานอีกแล้ววันนะ ไม่เป็นไรครับ เราขยันอยู่แล้ว เราเต็มที่ <laughs> ได้ยินเสียงหัวเราะของพวกเธอตั้งแต่อยู่หน้าประตูเลย เกิดอะไรขึ้นหรอ พี่เอเชียมาแล้ว มาเร็ว พี่ LV พัฒนาเกมใหม่ออกมา สนุกมากเลย พี่เอเชียมาลองเล่นด้วยกันสิ เกมเหรอ ฟังดูน่าสนุกจัง ไหนขอดูหน่อย ตัวละครที่กำลังเคลื่อนที่อยู่บนหน้าจอนั้นคือตัวเอกของเกมสินะ รู้สึกคุ้นๆจัง ฉันว่าฉันไม่ได้คิดไปเองใช่ไหม อ่าฮะ ใช่แล้วเอลิเซีย ตัวละครนี้มีเธอเป็นต้นแบบ พวกเราอยากมอบของขวัญชิ้นนี้เป็นที่ระลึก เลยขอให้ VLV สร้างเกมนี้ขึ้นมา แต่ทำไมสุดท้ายถึงออกมาเป็นแบบนี้ไปได้ <coughs> เพื่อนเอ๋ย อย่าไปสนใจเรื่องเล็กน้อยพวกนี้เลย ทุกอย่างเป็นเพียงการปรับให้เหมาะสมเพื่ออรรถรสเท่านั้น อีกอย่าง เธอไม่รู้สึกเหรอว่าการออกแบบแบบนี้เต็มไปด้วยความงามทางเรขาคณิตน่ะ เรื่องราว ไอ้เรื่องความสวยงามอาจยังต้องถกเถียงกันอยู่ แต่ก็เป็นเรขาคณิตจริงๆ ผลงานชิ้นนี้สมกับเป็นพี่ LV จริงๆ <coughs> ผมฟ้านี่รสนิยมดีจริงๆ แต่ต้องเข้าใจแน่ว่านี่เป็นผลงานที่วิเศษขนาดไหน จะพูดยังไงดีล่ะนะ การออกแบบนี้เหมือนกับตัวพี่ LV เลย ถึงจะไม่เข้าใจอะไรสักอย่าง แต่ก็ทำให้คนประหลาดใจได้เสมอ ใช่แล้วใช่แล้ว ไม่รู้เลยว่าเธอจะเจออะไรต่อไป นี่แหละความสนุกของเกมนี้ ได้ยินพวกเธอพูดแบบนี้ ฉันก็เริ่มอยากลองดูบ้างแล้วสิ แค่ได้ยินอย่างเดียวไม่ได้ อย่ารอช้า พี่เอลิเซีย รีบไปเล่นสักตาเถอะ กบร้องเลยวะเนี่ย มาวันที่วันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้ดูดิ7มาที่30อีกทีหนึ่งไอ้กูต้องเล่นด่าน2ไม่ใช่หรอกูเข้าด่าน1ครับพ่องโอเคเล่นด่าน2นะพอไป กิจกรรมนี้เหมือนจะเคยเห็นมันเอามาลงแล้วครั้งหนึ่งนะ แต่คนละภาคกัน
華麗に登場しないと。
แล้วนี่เป็นยังไงวะ เออ เฮ้ย อันที่จริงกูงงมากไปยังไงวะ อัญเชิญ อัญเชิญตรงนี้มั้ง
一緒に頑張りましょう。
อ๋อ อย่างนี้เอง อัญเชิญยิง
一緒に頑張りましょう。
อ๋อ โอเค ยังไงไม่รู้กูก็เดาไปงั้นแหละ
油断しちゃった。
ดูไปก่อน
油断しちゃった。
ยิง
よろしくね。
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ข้าม ข้าม พอออกแล้ว พอดูออกแล้ว
次はどこへ行こうかしら。
โอ้ ทำไมเล่นยากกว่านะ ทำไมมันยากกว่าอันเก่าวะ มันจะเอาอันเก่าจำได้ไม่ได้ยากขนาดนี้นะ
華麗に登場しないと。
ตัดการเชื่อมต่อก็มีเขานี่
まずいわね。
ยากกว่าเดิมสินะ
よろしくね。次はどこへ行こうかしら。
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ต่อตัดการเชื่อมต่อ ไปทางนู้นใช่ไหม
油断しちゃった。油断しちゃった。
โอเค
この姿も可愛いわよね。一緒に頑張りましょう。
เอ้ย แย่แล้ว
次はどこへ行こうかしら。
นึกว่าต้องยิงตอนวะ
一緒に頑張りましょう。一緒に頑張りましょう。
อ๋อ เฮ้ย แม่ง ทำไปมา เล่นไปแล้วนะได้ยากว่ะ
油断しちゃった。一緒に頑張りましょう。
มีคนบึ้นรถนี่มึง วันนั้นต้องเจอส้นตีนอ่ะ
油断しちゃった。まずいわね。
แต่การเพิ่มต่อใช่ไหม
油断しちゃった。
一緒に頑張りましょう。
ไม่ใช่วะยังไงวะ เดี๋ยวนะ เอ้ยอันนี้ตึงว่ะ
油断しちゃった。まずいわね。
อ๋อ โอเค เดี๋ยวเราขอเพิ่งไปด่านต่อไป โอเค
華麗に登場しないと。
โหแม่งแต่ละด่าน ตึงๆทั้งนั้นเลย แต่การเชื่อมต่อใช่ไหม ไม่ได้แล้วเราไงนี่
油断しちゃった。まずいわね。
โอเค ถ้าเมื่อกี้นี้ไม่ได้กูไม่รู้ทำยังไงแล้วแหละ
油断しちゃった。
<laughs> มาไม่ได้ ยิงแอโร่
よろしくね。
แต่การเชื่อมต่อ โอ้มีตรงนั้นเลยว่ะ
一緒に頑張りましょう。よろしくね。
โอเคสวย ถือว่าเล่นเป็นอยู่นะเรา ไปไม่ต้องดูเริ่มเลย เดี๋ยวในอนาคตมันจะยากกว่านี้นะครับ <laughs> อันนี้ถือว่าจี๊บจอยอยู่
愛を届けに行きましょう。
มา
おとぎ話を
ไม่ต้องรอช้าครับ
紡ぎましょう。
พร้อมเอาจริง
いや、
พร้อมเอาจริงทุกเมื่อ
足元に気をつけて。花の海に溺れ。
花の海に。え、ぼーっとダメよ。ついてきて。
อันตีใช้ยังไงวะ
ぼーっとダメよ。外れよ。逃がさないわよ。愛の紳士の魔法を受け取ってね。
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
オラリー参上。バー。
โอ้
滅べ。せい、逃がさないよ。元気を出してね。ぐるぐる続き。パパパパ。え、や。
ต้องใช้ความรัก
舞う花びらは好き？出発の時間よ。当たって。え？逃がさないわよ。や。気をつけて。痛くないわよ。ハートを狙い撃つわよ。当たって。
เอลิเซียเล่นยากว่ะ
どこを見てるの？
มองไม่ออกแล้วมันแรงหรือไม่แรงเนี่ย
おめでとうの時間だよ。ラジマシアタック。大丈夫だから。祭りの音で福を招く。ぼーっとしちゃダメよ。や、おとぎ話を紡ぎましょう。ボコボコにするよ。ぼーっとしちゃ。
โอเค
花の海は好き？それとも花のように美しい少女の方が好き？大好きよ。
พอแล้วนะพอแล้ว โอเค 60 <laughs> สวยครับ อันนี้ต้องรอวันที่ 30 นะ รอ 4 โมงนะครับ ถ้าเล่นรวดเดียวก็ไม่ไหวนะมันยาวนะครับ ขออภัยจริงๆ ยาวเกินแล้วก็ไม่ไหว ใครที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยนะครับ